สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ใน Channel ไผ่เหล็กทู้ Channel วันนี้ก็ไม่มีอะไร รถติดหล่มเหมือนเดิม ดูท่าทางแล้ว เอาขึ้นลำบาก มาดูว่าจะเอาขึ้นด้วยวิธีไหน ขุดก็แล้ว ลองหินก็แล้ว มันไม่ขึ้น มาดูนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูสภาพรถก่อนนะครับ นี่นะครับ สภาพรถตอนนี้ ล้อหลังโดนดูด ล้อหน้าก็ลื่น ด้านหลังท้ายก็ค้ำ ล้อฝั่งนี้ก็ดูด โอ้โห มารอดูนะครับผมว่าจะเอาขึ้นยังไง เอาไม่ขึ้นเอาจอดไว้นี่สักคืนก่อนละ ก็มาหาวิธีเอา ว่ากลับเร็วสักหน่อย ไม่ได้กลับเร็วลา นี่สภาพรถครับผม ปกติรถวิ่งอยู่นะครับทางนี้ มาลองดูก่อนนะครับ รอดูติดตามต่อไป สถานการณ์นะครับผม ตกลงแล้วก็นายโน้ตขับรถไถมาจากบ้านนะครับผม ประมาณครึ่งชั่วโมง มารอดูกันว่ารถไถจะลากขึ้นไหม นายหัวโน้ต เดี๋ยวจะพาไปรู้จักกันนะครับผม รอติดตามชมได้เลยตอนรถไถมา รับรองว่าบันเทิง นี่ครับผมลองขุดหลังแล้ว ลืมไปเลยว่ามันค้ำท้าย มันถอยไม่ขึ้น มาเราดูตอนรถไถมากันนะครับผม งูลาปาเชหมดแล้ว <laughs> ไปดูตอนรถไถมานะครับผม แบตโทรศัพท์ก็ไม่มีด้วย ลองดู <laughs> สนุกดี แต่กลับบ้านช้านิดหน่อย สูบบุหรี่ไม่ดีต่อสุขภาพ เด็กๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะครับผม ไปดูตอนรถไถมานะครับ
คุยทำเกมเนาะ บ้า
เวียดนามเครื่องเลยเหรอ
ชั่วโมงนึง แค่ชั่วโมง
ไม่น้อย รุ่นไหมวะ บางไว้ก็เลย ฮะ
ปิดเลยไหม
นี่แหละ นี่แหละ เด็กกันกู
ตามมาเลย
ชื่อเดี๋ยวแล้ว
ตายอยู่
ไม่รู้มันจะมั่งมันรู้จะตามนี่ ได้กู
ลงรับมาไหมจ้ะ
ปื้อเลยติดตามนะเกมว่าปาโมเดียวเดียว
ลงรับมาไหมจ้ะ
โอ้ย ไปเอาหนูตอนเลย โอ้ แม่นเลย ไม่ได้ไง นี่แกรู้ไหม พวกเราติดถึงเม็ดทุกที่ เราขุดหลังถอยหลังเลยเลยกันเลยเดี๋ยว พอถอยหลังถึงปั๊มกำตานนั่น กำตาย นี่สภาพรถหลังขึ้นแล้ว เห็นไหม ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผม จะได้เป็นกำลังใจ ได้มีแรง ขี่รถกี่โล ขี่รถกี่โล
ชั่วโมง
ชั่วโมงนึงมาลากรถเป็นมือ <laughs> ไปเดี๋ยวได้วะโน